วันนี้เมนูออกระปูเด้อพี่น้อง สะเบิ่งอีกระปู ไปซื้อมาจากหนองคายจ้ะไปเที่ยวหนองคายมา
ไปหนองคายก็ไปได้กับปู
นี่จากกระปูหนองคาย
ไปได้ปลารสคือเก่า
อันนี้มันปู
ติ
อันนี้มันปู อันนี้ผัก ที่สิออมใส่ แต่แซ่บบ่จ้า นี่ล่ะครัวบ้านๆเฮา แซ่บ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 เดี๋ยวมากินนำกันเด้อเฮ็ดแล้วเดี๋ยวมากินนำกัน ผักซี่ผักอีตู อันนี้มันปูจ้ะแค่ แค่ไว้ต่างหาก
ผักที่ใส่ดอกบักอือ ผักกาด
ผัก ผักมีหลายชนิดจ้ะปลูกเองอีกต่างหากจ้ะมีฮอดผักกันตง อันนี้จ้ะผักกันตงผัดใส่กบก็ได้ ใส่อ๋ออีกระปูก็ได้ อันนี้ผักแปลกจ้ะผักกันตงแต่ซุมนี้ทำธรรมชาติของเฮาคือดอกบักอือกับผัก
เหลืองเหลือง เหลืองเหลือง ดอก ดอกฟักทองบักอือ
ดอกบักอือ
เพิ่นรู้จักบ่ล่ะดอกฟักทอง
โอ้ นี่จ้ะพอตำ ตำให้ละเอียดตำให้ละเอียดแล้วก็เอา น้ำสะอาดใส่น้ำกินเฮานั่นแหละจ้า ใส่ พอใส่แล้วเฮาก็กรอง
ก็เอาอัน เอาอันนั้น
เอาเอาแนวกรองอ่ะจ้ะเอาแนวกรองเอาน้ำ
เอามาให้แม่แม่เอาหมอมาพร้อมที่กองให้เบิ่ง
เดี๋ยวตำให้ละเอียดก็กรองนั่นแหละ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาใส่ผักจ้ะ ขี้ฝุ่นบ่เอาได้จ้ะ
เมินเด้อเมินเด้อ
เบิ่งหน้าผู้เฮ็ด
เอาแนวกองกะทิมาให้นะ ตำ สามน้ำ
ครัวตัวข่อยงามๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะแนวก่อน
เอาเอาหม้อดำมาให้แน่บาดนะหม้อน้อยนั่นละ เพราะว่าใส่ฟืน บ่ใส่ถ่าน
หมอใส่ฟืนต้องเอาหมอดำเด้อพี่น้อง
เออ ถ่านก็มีใส่สำหรับปิ้ง
แก๊สก็มีอยู่จ้าแก๊สก็เฮ็ดตั้งหาก แล้วหมอใส่ฟืนเราต้องใส่หม้อดำจ้าเดี๋ยวค่อยไปเทใส่หม้อขาว
เวลาอุ่นยังค่อยอุ่นใส่แก๊ส
เดี๋ยวหนาผู้เฮ็ดสวยบ่จ้า เห็นไหมบ่พี่น้องฟืนบ้านเฮา ใส่ฟืนเด้อพี่น้องใส่ฟืนใส่ถ่าน ครัวบ้านๆจ้า